ผีกระหัง กลายพันธุ์ พรานเปิ่น พรานผู้ช่ำชองเรื่องการเข้าป่าล่าสัตว์ นั่งกำหมัดกัดกรามแน่น อยู่ข้างๆร่างไอ้ป้อมลูกชายคนเดียว ที่ถูกพบกลายเป็นศพ นอนตายอยู่หลังแนวกอไผ่ข้างลำห้วย ที่พรานเปิ่นกับลูกชาย ใช้ชำระล้างร่างกายอยู่เป็นประจำ ในสภาพแหลกเละ ลำคอถูกดึงถึงฉีกขาดเป็นแผลฉกรรจ์ เนื้อหนังหลุดลุ่ยรุ่งริ่ง เหมือนโดนกัดจากสัตว์ที่มีซี่ฟันแหลมคม ใบหน้าแหว่งหายไปเป็นแถบ ท้องไส้ถูกตะกุยแหวกเป็นแผลยาวลึก ลำไส้ตับไต ถูกควักดึงออกมากัดกินจนขาดกระจุย ทิ้งกระจายเกลื่อน คราบเลือดแห้งเกลอะกลางสาดกระเซ็น ติดอยู่ตามกิ่งไม้ใบหญ้า รอบๆบริเวณ ส่งกลิ่นคาวเหม็นเอียน จนชาวบ้านที่มามุงดู พากันถอยหนีออกจากทิศทางลมเป็นแถว พรานเปิ่น นี่มันเกิดอะไรขึ้น แล้วนี่มันศพใครวะ กำนันอ่ำผู้นำหมู่บ้านที่เพิ่งมาถึงเอ่ยถามอย่างตื่นตะลึง ศพไอ้ป้อม ลูกชายของข้าเอง เฮ้ย ไอ้ป้อมเหรอ ว่าแต่พรานแน่ใจได้ยังไงว่าเป็นลูกชายน่ะ หน้าตาก็แหลกเละซะจนจำเค้าโครงเดิมไม่ได้ แล้วพรานจะเอาอะไรมายืนยัน ว่าเนี่ยมันเป็นศพไอ้ป้อมน่ะ มันจะเป็นคนอื่นไปได้ยังไง ในเมื่อเสื้อผ้าที่ใส่อยู่นั่น มันเป็นของไอ้ป้อม ฉันจำได้แม่นยำไม่ผิดแน่ แม้มันจะถูกฉีกกระชากจนขาดวิ่นก็ตาม จากสภาพศพที่แข็งทื่อ และเริ่มบวมอืด มันน่าจะตายมาหลายชั่วโมงแล้วแน่ๆ น่าจะใช่ เพราะเมื่อคืนฉันได้ยินเสียงมันเดินลงบันไดตอนดึกโข แต่ก็ไม่ได้สนใจไถ่ถาม เพราะคิดว่ามันคงลุกขึ้นมาหาน้ำลูบเนื้อลูบตัว เพื่อคลายความร้อน เหมือนอย่างที่เคยทำอยู่บ่อยครั้ง ถ้าอากาศมันอบอ้าว แล้วก็ไม่ได้คิดระแวงเลยสักนิด ว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น กำนันก็น่าจะรู้ พวกเราอยู่ที่นี่มาหลายสิบปี ไม่เคยเกิดเรื่องเลวร้ายเลยแม้แต่ครั้งเดียว แล้วพอรุ่งเช้า ฉันก็ลุกขึ้นมาหุงหาอาหารเหมือนอย่างเคย แต่ทว่าวันนี้ ไอ้ป้อมที่เคยตื่นตั้งแต่เช้าตรู่กลับเงียบกริบ ไม่ลงมาช่วยทำกับข้าวกับปลาเหมือนอย่างทุกวัน ฉันก็ไม่ได้เซ้าซี้ตะโกนปลุกมัน เพราะคิดว่าเมื่อคืน มันคงนอนดึกเลยตื่นสาย จนกระทั่งข้าวปลาสุกพร้อมกิน ก็ยังไม่เห็นไอ้ป้อมลุกขึ้นมา ฉันจึงเดินไปเลิกมุ้งดู แต่ก็ไม่เห็นมัน ตอนนั้นฉันเริ่มใจคอไม่ดี เลยรีบออกตามหาจนทั่ว และแล้วก็มาเจอไอ้ป้อมนอนตายกลายเป็นศพอยู่ตรงนี้ พรานเปิ่นพูดด้วยสีหน้าเจ็บปวด ดวงตาแดงกล่ำอย่างคนกลั้นน้ำตาจนสุดฤทธิ์ แล้วนี่มันตัวอะไรถึงได้กัดกระชากจนแหลกเละได้ขนาดนี้วะเนี่ย ฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นสัตว์ตัวที่ใหญ่โต แล้วก็มีพละกำลังมหาศาล รวมถึงเขี้ยวของมันคงแหลมคมแข็งแรงมากแน่ๆ เพราะดูจากร่องรอยบาดแผล และก้อนเนื้อที่แหว่งฉีกหายเป็นแถบ มันเหมือนไอ้ป้อมถูกกัดกระชาก ยกร่างจนลอยแล้วเหวี่ยงสะบัด จนเนื้อหลุดขาดหาย หน้าแหว่งเป็นแถบ ส่วนบนพื้นก็ไม่มีร่องรอยการตะเกียกตะกายดิ้นรนต่อสู้และเอาตัวรอดปรากฏอยู่เลย ไอ้ทีแรก ฉันก็คิดว่ามันอาจจะเป็นเสือที่พลัดหลงออกมาจากป่า แล้วบังเอิญมาเจอไอ้ป้อมเข้าพอดี แต่ว่ามันไม่ใช่ เพราะรอบๆบริเวณ ไม่มีรอยเท้าของเสือ หรือแม้แต่สัตว์ร้ายอื่นๆทิ้งหลักฐานให้เห็นเลย พรานเปิ่นพูดด้วยสีหน้าครุ่นคิดอย่างหนัก อ้าว ถ้าไม่ใช่เสือ แล้วมันจะเป็นตัวอะไรวะเนี่ย ข้าละมึน กำนันอ่ำเอ่ยขึ้นอย่างงุนงง เพราะแกก็ไม่เคยมีประสบการณ์ หรือเห็นคนตายในสภาพนี้มาก่อนเลย และในขณะที่ชาวบ้านต่างจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์คาดเดากันไปต่างๆนานาอยู่นั้น ก็มีร่างผอมบางของนางชบา ที่ทุกคนก็รู้ดี ว่าเจ้าหลอนคือแฟนสาวของไอ้ป้อม วิ่งร้องไห้น้ำตานองหน้า ผ่านกลุ่มคนเข้ามา แล้วถลาพุ่งตรงเข้าไปหาร่างไร้วิญญาณของไอ้ป้อม พร้อมกับทรุดฮวบ คุกเข่าลงนั่งข้างๆศพ แล้วปล่อยเสียงร่ำไห้ดังลั่น อย่างไม่อายใคร พลานเปิ่น กำนัน รวมถึงชาวบ้านต่างนิ่งเงียบ จ้องมองนางชบาด้วยรู้สึกหดหู่สงสาร และเข้าใจถึงความโศกเศร้าอาดูรที่ต้องมาสูญเสียคนรักไปอย่างกระทันหัน และเมื่อเวลาผ่านไปราวๆ5 นาที เสียงร่ำไห้ก็เริ่มเบาลง แต่น้ำตายังคงไหลลินอาบนองสองแก้ม ทำใจเถอะชบาเอ้ย ไอ้ป้อมมันไปสบายแล้ว กำนันอ่ำพูดออกไปเหมือนไม่รู้จะพูดอะไรดีไปกว่านี้ แล้วหันมาตบไหล่พลานเปิ่นเบาๆ เป็นเชิงปลอบใจ พร้อมกับเอ่ยถาม แล้วนี่พลานคิดหรือยังว่าจะทำยังไงต่อดี ตอนนี้ยังคิดอะไรไม่ออก ขอจัดการพิธีกรรมทางศาสนาให้ไอ้ป้อมเสร็จก่อน แล้วค่อยมาคิดหาลู่ทางอีกที พลานเปิ่นพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อย และหลังจากนั้น ชาวบ้านก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนำร่างไอ้ป้อมไปไว้ที่วัด โดยมีกำหนดสวดศพ3 คืน แล้วก็จะเผาเลย แต่แล้วเรื่องเลวร้ายก็เกิดขึ้นอีกจนได้ เมื่อลุงย้อย ชายสูงวัยที่มาร่วมงานศพไอ้ป้อมเมื่อคืน ถูกพบนอนตายกลายเป็นศพ อยู่ตรงป่าหญ้าข้างคะนา ระหว่างทางกลับบ้าน ในสภาพแหลกเละ เนื้อหนังขาดหลุดลุ่ย และเมื่อป้าสำเนียง เมียคู่ทุกข์คู่ยากของลุงย้อย มีสติและหยุดการร่ำไห้ฟูมฟาย จึงหันมาเล่าเหตุการณ์ที่แกรู้ ให้กำนันรวมถึงชาวบ้านที่พากันมามุงดูได้ฟัง ก็เมื่อคืนน่ะ ทิดย้อยแกบอกว่าจะไปช่วยงานศพไอ้ป้อมที่วัด แล้วจนดึกดื่น แกก็ไม่กลับบ้าน ป้าก็คิดว่าแกคงดื่มกินเป็นเพื่อนศพอย่างที่เคยทำ แต่จนเช้า แกก็ยังไม่กลับมาสักที ป้าก็เลยออกมาตาม เพราะเป็นห่วง กลัวแกกินจนเมาแล้วกลับไม่ไหว แต่ว่าป้ายังไม่ทันถึงวัดเลย ก็เจอทิดย้อยนอนตายอยู่ข้างคะนา ในสภาพอย่างที่ทุกคนเห็นนี่แหละ ป้าสำเนียงเล่าด้วยน้ำเสียงปนสะอื้น เฮ้ย นี่มันเอาอีกแล้วเหรอวะ พลานเปิ่นที่เพิ่งวิ่งเข้ามาถึงตะโกนพูดลอยๆด้วยน้ำเสียงหอบเหนื่อย ใช่พลาน ดูร่องรอยการกัดขย่ำจากสภาพศพลุงย้อยแล้ว มันเหมือนรอยเขี้ยวจากร่างไอ้ป้อมไม่มีผิดเพี้ยน นี่ถ้าไอ้ข้าคาดเดานะ มันน่าจะเป็นฆาตกรตัวเดียวกันแน่ๆกำนันหันมาตอบพลานเปิ่น น่าจะใช่ แล้วฉันก็คิดว่ามันอาจจะเป็นผีร้าย ที่พวกเล่นคุณไสยปล่อยออกมาอาละวาด หรือไม่ก็พวกเล่นของเองที่ควบคุมไม่ได้ ถูกผีร้ายสิงร่าง แต่หมู่บ้านเราไม่เคยมีใครเล่นของนี่นา กำนันลืมสัปเหร่อแช่ม พ่อของนางชบาไปแล้วเหรอ หมู่บ้านเราก็มีแกคนเดียว ที่รู้เรื่องเวทมนต์ ปราบผีสางนางไม้ เรียกผีเรียกวิญญาณ รวมถึงการสักเสกเลขยันต์แกทำได้หมด บางทีของอาจเข้าตัวแกก็ได้ใครจะรู้ หรือกำนันคิดว่าเป็นคนอื่นล่ะ แล้วทำไมสัปเหร่อแช่มถึงมาทำร้ายไอ้ป้อมล่ะ แกก็รู้ไม่ใช่เหรอ ว่านางชบากำลังคบหาดูใจกับไอ้ป้อมน่ะ โอ้ย ใครจะไปรู้ แกอาจไม่ชอบลูกชายฉันก็ได้ กำนันอ่ำนั่งก้มหน้านิ่งคิดอยู่ชั่วครู่ แล้วก็เริ่มคล้อยตาม เพราะอันที่จริงผู้คนทั้งหมู่บ้าน ไม่มีใครมีคาถาเวทมนต์สักคนเดียว แล้วการใช้ชีวิตของสัปเหร่อแช่มก็น่าสงสัย เพราะแกไม่ค่อยยุ่งสุงสิงกับใคร วันๆก็อยู่แต่ในสวน บ้านช่องก็รกคลึ้มไปด้วยต้นไม้ใหญ่เก่าแก่ เวลาผ่านบ้านแกตอนกลางคืน มันดูอึมครึม น่ากลัวพิกล ถ้าเป็นจริง เราต้องรีบหาทางจัดการแล้ว ขืนช้าชาวบ้านจะล้มตายอีกแน่ แล้วกำนันคิดจะทำอะไรล่ะ คงต้องเกณฑ์ชาวบ้านให้ไปช่วยจับสัปเหร่อแช่มมาขังไว้ก่อน แต่แกมีคาถาอาคมนะ ขังยังไงจะเอาแกอยู่ พวกเราไม่มีเวทมนต์ เอาแกไม่อยู่หรอก แต่มันก็พอมีทาง หากกำนันกับชาวบ้านยอมทำตาม พลานเปิ่นพูด พร้อมกับหันมองหน้าชาวบ้านที่ยืนฟังอยู่ด้วยใจจดใจจ่อ ทำยังไงล่ะ กำนันเอ่ยถาม ก็ต้องเผาทั้งเป็น เฮ้ย เอ็งจะบ้าเหรอ คนนะโว้ย หรือกำนันจะให้ไอ้ผีร้าย มาไล่ล่าฆ่าชาวบ้านตายไปเรื่อยๆล่ะ บางทีมันอาจจะจ้องฆ่า กินเนื้อลูกเมียกำนันคืนนี้ก็ได้ หรือทุกคนเห็นว่าไง ในประโยคหลัง พลานเปิ่นหันไปถามชาวบ้านที่หันมองหน้ากันเลิ่กลั่ก เพราะตัดสินใจไม่ถูก กลัวก็กลัว แต่อีกใจก็ไม่อยากฆ่าคนที่เคยเห็นหน้า พึ่งพากันมาหลายปี แต่แล้วทุกคนก็ต้องตัดสินใจเลือกเอาชีวิต และครอบครัวตัวเองรอดไว้ก่อน ดังนั้นในช่วงบ่ายคล้อย สัปเหร่อแช่มชายสูงวัย ที่เหลือเรี่ยวแรงเพียงน้อยนิด ก็ถูกชาวบ้านหลายสิบคนลุมจับและผูกมัดไว้กับต้นเสากลางบ้านหลังเก่าๆของแก โดยที่ไม่สามารถต่อสู้ดิ้นรนขัดขืนได้เลย ชบา ลูกสาวคนเดียวของแก ก้มกราบกราน ร้องไห้อ้อนวอน ขอให้ปล่อยสัปเหร่อแช่มผู้เป็นพ่อ จนน้ำตาแทบเป็นสายเลือด แต่พลานเปิ่นที่ย้ำเตือนบอกทุกคนว่าสัปเหร่อแช่มคือผีร้าย กลับเมินเฉย ไม่สนใจใยดี มีหนำซ้ำ ยังออกคำสั่งให้ฉุดกระชากลากนางชบาออกไป และแล้วในขณะที่พระอาทิตย์สีส้มสดกำลังจะลาลับเหลี่ยมโลก เปลวเพลิงสีแดงฉานก็ลุกโชติช่วงเผาผลาญบ้านหลังเก่า ที่มุงด้วยหญ้าคา เป็นเสมือนเชื้อเพลิงอย่างดี ก็ถูกเผาไหม้สว่างโล่ ความร้อนกระจายเป็นวงกว้างทำเอากำนันพลานเปิ่นรวมถึงชาวบ้านทั้งหมด ต้องถอยห่างออกมาจากตัวบ้าน แล้วรวมกลุ่มยืนมองเปลวเพลิงที่ลุกโฉบยอดไม้จนดำเกรียม เวลาล่วงเลยไปนานพอควร บ้านทั้งหลังของสัปเหร่อแช่มก็เหลือแค่กองเถ้าถ่าน เมื่อหมดแสงไฟที่โหมกระพือ ทั่วทั้งบริเวณก็ตกอยู่ในความมืดมิด พวกเราแยกย้ายกันกลับบ้านก่อน มืดแล้ว เอาไว้พรุ่งนี้เช้า เราค่อยมาสำรวจอีกที กำนันเอ่ยขึ้น แต่ทว่า ยังไม่ทันที่ทุกคนจะได้ขยับขาก้าวเดินออกจากจุดที่ยืน พลันก็มีเสียงร่ายคาถาถี่กระชั้นดังลั่นขึ้น เฮ้ย นั่นมันเสียงสัปเหร่อแช่มนี่นะข้าจำได้ ชาวบ้านคนหนึ่งพูดขึ้นอย่างตื่นตระหนก และทันใดนั้น สิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่ออยู่ดีๆพลานเปิ่นก็ล้มทั้งยืนลงไปนอนกลิ้งเล่าๆอยู่บนพื้นเหมือนเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส เส้นเอ็นทุกส่วนแข็งกระตุก แต่ความน่าสะพรึงไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นเพราะร่างกายของพลานเปิ่นเริ่มเปลี่ยนแปลงเป็นความน่าเกลียดน่ากลัวอย่างรวดเร็วจนทุกคนถึงกับยืนตะลึงก้าวขาไม่ออก เมื่อส่วนหลังของพลานเปิ่นมีเนื้อหนังเรียบตึงสีดำมะเมื่อม เหมือนปีกค้างคาวขนาดยักษ์ พุ่งพรวดโผล่ออกมาจากหลังของพลานเปิ่น มือเท้าที่หงิกเกร็ง มีเล็บเล็กแหลมแทงโผล่ออกมาจนยาวโง้ง ใบหน้าที่บิดเบี้ยวบวมปูดอัปลักษณ์ผิดรูป หันมาอ้าปากแสยะยิ้ม เผยให้เห็นซี่ฟันแหลมคมยื่นยาวเรียงรายอยู่เต็มปาก ดวงตาปูดโปขาวขุ่น มองเห็นได้อย่างชัดเจน แม้อยู่ในความมืดมิด เฮ้ย นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย กำนันอ่ำตะโกนเสียงสั่น แต่ยังไม่ทันที่ใครจะให้คำตอบ ไอ้ปีศาจพลานเปิ่น ก็พุ่งทะยานเข้าใส่ชาวบ้านคนหนึ่ง ที่มัวแต่ยืนตกตะลึงพึงเพลิด ใกล้มันที่สุด แล้วใช้มือขวา ตะปบบีบเค้นลำคอชายเคราะห์ร้ายจนแน่น พร้อมกับกางกรงเล็บมือข้างซ้าย เสือกพรวดใส่ท้อง จนทะลุทะลวงจมมือ แต่ดูเหมือนมันไม่สาแก่ใจ ไอ้ปีศาจจากนรก กระชากดึงลำไส้ตับไตออกมาทั้งยวง แล้วจับยัดเข้าปากเคี้ยวกินอย่างมูมมาม ร่างชายหนุ่มชักกระตุก ดวงตาแดงกล่ำเหลือกลานแทบจะถลนออกมานอกเบ้า และเพียงชั่วอึดใจ ไอ้ผีร้าย ก็ทิ้งร่างชายชาวบ้านลงกับพื้นอย่างไม่ใยดี หนีมาทางนี้เร็ว เสียงคุ้นหูตะโกนลั่น และนั่นเอง มันทำให้ทุกคนที่กำลังตกตะลึง กับความน่าสยดสยองตรงหน้า ได้สติ พาร่างวิ่งหนีไปในทิศทางที่ได้ยินเสียง มา เข้ามานั่งข้างในนี่เร็วกระโดดเข้ามาเลย เดี๋ยวไม่ทัน กำนันอ่ำรวมถึงชาวบ้าน10 กว่าคน รีบกระโดดเข้าไปในวงสายสิญจน์ที่ถูกผูกดึงอ้อมรัดไว้กับต้นไม้ใหญ่ เพราะไอ้ปีศาจร้ายที่พวกเขาเห็นกับตา ว่ามันฆ่าชาวบ้านตายกำลังวิ่งตามหลังมาติดๆ เอาละ ทีนี้ก็นั่งลง แล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็อย่าวิ่งทะเลอทะลาออกนอกสายสิญจน์ล่ะ โอ้ย ไอ้ปีศาจกินคน ยืนทะมึงทึงจ้องจะกระชากไส้พวกเรากินอยู่นั่น ใครจะกล้าออกไป ว่าแต่ สัปเหร่อแช่ม ไม่ใช่ผีร้ายอย่างที่พรานเปิ่นบอกหรอกเหรอ แล้วนี่หนีรอดออกมาจากกองเพลิงได้ยังไงล่ะเนี่ย โอ้ยข้าก็ใช้วิชาที่ร่ำเรียนมาสะเดาะเชือก ที่ผูกข้าไว้ แล้วหนีออกมาก่อนที่ไฟจะลามถึงตัวละสิ แต่เรื่องอื่นเดี๋ยวค่อยสะสางกัน ตอนนี้ขอกำจัดไอ้ผีร้ายก่อน สัปเหร่อแช่มพูดแล้วหันกลับไปเผชิญหน้าปีศาจพลานเปิ่น ที่เดินกระวนกระวายอยู่รอบๆสายสิญจน์เหมือนพยายามหาทางเข้ามาให้ได้ แต่ทว่าเมื่อไรก็ตาม ที่ร่างกายของมันสัมผัสเส้นอาคม ก็จะเกิดประกายไฟแตกเปลี้ย จนมันต้องผงะถอยหลังทุกครั้ง แต่นั่นไม่ได้ทำให้มันสยบยอม หรือคิดจะล่าถอยออกไปเลยตรงกันข้ามมันกลับแสดงอาการโกรธเกรี้ยวแล้วมองหาหนทาง หวังบุกเข้ามาทำลายล้างให้แดดิ้นทั้งกลุ่มก้อน สัปเหร่อแช่ม ที่ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านการไล่ล่าปราบภูตผีมานักต่อนัก รู้ทันปีศาจพลานเปิ่น ว่ามันกำลังต้องการอะไร ดังนั้นแกจึงเร่งรีบร่ายคาถาเพื่อแข่งกับเวลา พร้อมกับหยิบเอาหุ่นปั้นสีเหล็กออกมาจากกระเป๋าย่ามแล้วจับโยนออกไปกลางอากาศทันทีที่บทสวดจบลง หุ่นพญาเหยี่ยวที่ทำจากเหล็กกล้า และถูกปลุกเสกลงอักขระทั้งตัวขยายใหญ่ทันทีที่หลุดจากมือสัปเหร่อแช่ม มันขยับปีกอันมโหฬารมหึมา บินโฉบถาโถมเข้าดักหน้าปีศาจพลานเปิ่นที่พุ่งทะยานขึ้นฟ้าหวังปักหัวดิ่งลงตรงกลางวงสายสิญจน์เพื่อเข้าทำร้ายกลุ่มชาวบ้านให้แตกกระเจิง แต่ทว่า ปีศาจพลานเปิ่นยังไม่ทันได้ทะยานขึ้นสูงตามที่คาดหวัง พลันมันต้องหยุดชะงัก เมื่อเจอเข้ากับหุ่นเหล็กที่กระพือปีกอันใหญ่เถอะทะ เข้ามาขวางหน้า แล้วฟาดปีกมหึมาเข้าใส่อย่างรวดเร็ว จนร่างของผีร้ายที่มีขนาดเล็กกว่า ล่วงละลิ้วหัวปักลงพื้นอย่างไม่เป็นท่า จนเศษดินเศษใบไม้แห้งปลิวว่อนฟุ้งกระจายเกลื่อน หุ่นพญาเหยี่ยวเหล็ก ไม่รอให้ปีศาจอาคมหนีรอด มันถาโถมตามติด แล้วใช้จะงอยปากที่แข็งแรง และแหลมคม กระซวกแทงเข้ากลางลำตัวผีร้ายพลานเปิ่น ครั้งแล้วครั้งเล่า จนร่างแหลกเละไม่เหลือชิ้นดี วิญญาณร้ายหลุดลอยออกจากร่าง ไปใช้เวรใช้กรรมที่ทำมา ไม่น่าเชื่อเลย ว่าพลานเปิ่นจะเป็นปีศาจร้าย ที่ทำร้ายลูกตัวเองได้ แล้วยังใส่ร้ายสัปเหร่อแช่มอีก พลานเปิ่นคงเล่นของ แล้วควบคุมไม่ได้ ของเข้าตัวเลยกลายเป็นกระหังกลายพันธุ์ เผลอทำร้ายลูกตัวเองโดยไม่รู้ตัวนั่นแหละ แล้วพอกินเลือดกินเนื้อคนไปแล้ว ก็ยิ่งควบคุมลำบาก แล้วพอมีคนตายมากขึ้น ก็กลัวจะโดนปราบ เพราะพลานเปิ่นรู้ดี ว่าในหมู่บ้านมีข้าเท่านั้นที่สามารถปราบผีสางได้ ดังนั้นเลยชิงใส่ร้ายข้า หวังยืมมือกำนันกับชาวบ้านทำร้ายข้าซะ ทีนี้ล่ะ ถ้าข้าตาย ชาวบ้านก็จะถูกจับกินง่ายๆ ว่าแต่เรื่องบ้านของข้าที่กำนันเผาทิ้งเนี่ย กำนันกับชาวบ้านจะชดใช้ยังไงล่ะ อุ้ย ข้าขอโทษจริงๆ ที่หูเบา แต่เรื่องบ้านไม่ต้องห่วง ข้ากับชาวบ้านจะช่วยกันปลูกสร้างให้ใหม่ เอาให้ใหญ่และแข็งแรงกว่าเดิมเลย กำนันกล่าว ด้วยรู้สึกสำนึกผิด ที่เชื่อคนง่าย และไม่คิดไตร่ตรองให้รอบคอบซะก่อน และหลังจากพรานเปิ่นสิ้นชีพแล้ว ก็ไม่มีเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นอีกเลย และนี่คือเรื่องทั้งหมดค่ะ